สูงกลางต่ำนี้อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำอักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลาง อักษรกลางนั้นมีเก้าตัว ไก่จิกเด็กตาย เด็กตาย บนปากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ สามหมวดรวมกันพยัญชนะ สี่สิบสี่ตัว สามหมวดรวมกันพยัญชนะ สี่สิบสี่ตัว
ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยของครูปุ๊กนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูปุ๊กนะคะจะพานักเรียนนะคะ มาเรียนในเรื่องของการผันเสียงอักษรเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูจะพานักเรียนนะคะมาฝึกการผันเสียงอักษรนะคะ ซึ่งอักษรที่เราจะมาผันวันนี้นะคะ ก็คืออักษรกลางนั่นเองนะคะ ซึ่งความจริงแล้วอักษรเราจะมีทั้งหมดสามหมู่ด้วยกันก็คืออักษรกลาง อักษรสูง แล้วก็อักษรต่ำนั่นเองนะคะ แต่วันนี้ที่ครูจะมาสอนนักเรียนนะคะ จะสอนในเรื่องของการผันอักษรกลางก่อนเนาะ ส่วนอักษรสูงแล้วก็อักษรต่ำนะคะ เราค่อยๆฝึกการเรียนรู้นะคะ ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คือเรื่องของการผันเสียงวรรณยุกต์อักษรกลางนะคะ การผันเสียงวรรณยุกต์อักษรกลางเนี่ยนะคะ สามารถผันได้ทั้งห้าเสียงนั่นเองนะคะ ก็คือทั้งสามัญนะคะ เอกนะคะ โท ตรีแล้วก็จัตวานั่นเองนะคะ ซึ่งลักษณะพิเศษของอักษรกลางก็คือสามารถผันเสียงวรรณยุกต์ได้ครบทั้ง ห้า เสียงด้วยกันนะคะ ซึ่งอักษรกลางของเรานะคะ ก็จะมีพยัญชนะนะคะทั้งหมด เก้า ตัวเนาะก็คือกอไก่ จอจานนะคะ ดอเด็ก ตอเต่านะคะ ดอชฎา ตอปักตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างนะคะ ซึ่งมีมีหลักการในการจดจำก็คือไก่จิกเด็กตายนะคะ เด็กตายบนปากโอ่งนั่นเองนะคะ ค่ะเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องของอักษรกลางมาบ้างแล้วเนาะ วันนี้ครูจะสอนนักเรียนนะคะ ไปผันเสียงวรรณยุกต์นะคะ ในเรื่องของอักษรกลางนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอต่อจากนี้นะคะ เป็นการฝึกผันเสียงวรรณยุกต์นะคะ ให้นักเรียนฝึกการอ่านออกเสียงผันเสียงวรรณยุกต์ไปพร้อมๆกับคลิปวิดีโอเลยนะคะ ถ้าเกิดเป็นคำศัพท์นะคะ หลังจากผันเสียงวรรณยุกต์เสร็จแล้วนะคะ ครูจะมีคำศัพท์นะคะ ภาษาไทยนะคะ ในเรื่องของอักษรกลางนะคะ มาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านนะคะ ไปพร้อมๆกับคลิปวิดีโอนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้ได้ได้เลยค่ะ
ฝึกผันวรรณยุกต์คำอักษรกลาง กา กา ก้า ก๊า ก๋า จี จี่ จี้ จี๊ จี๋ บือ บื่อ บื้อ บื้อ บือ ปู ปู่ ปู้ ปู๊ ปู๋ เอ เอ่ เอ้ เอ๊ เอ๋ แต แต่ แต้ แต๊ แต๋ จอ จ่อ จ้อ จ๊อ จ๋อ ดำ ด่ำ ด้ำ ด๊ำ ด๋ำ เกา เก่า เก้า เก๊า เก๋า ฝึกอ่านคำหรือกลุ่มคำอักษรกลาง เบื่อ ตู้ เป๋ เก้อ เต๋า โอ้ ปาเป้า เก๋ไก๋ เก้าอี้ โต๊ะเตี้ย โป๊ะเรือ ไก่แจ้
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเมื่อนักเรียนได้ไปฝึกการผันเสียงวรรณยุกต์นะคะ ในหมู่ของอักษรกลางมาแล้วนะคะ แล้วก็ได้อ่านคำศัพท์แล้วเนาะไม่ยากเลยใช่ไหมคะค่ะเมื่อเราเรียนรู้เสร็จแล้วนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนนะคะ มาทำการบ้านนะคะ หรือว่าทำงานของเราก็คือทำการผันเสียงไม้บรรทัดนะคะ โดยครูจะมีไม้บรรทัดน้องหมีนะคะ เป็นกระดาษใบงานเนาะรายงานให้กับนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนผันเสียงวรรณยุกต์อักษรกลางนะคะ อักษรกลางเท่านั้นนะคะ ให้นักเรียนนำอักษรกลางมาผันเสียงวรรณยุกต์นะคะ โดยให้นักเรียนเลือกเอานะคะ ว่านักเรียนจะเอาพยัญชนะตัวไหนนะคะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเนาะ ให้เลือกมาหนึ่งพยัญชนะ แล้วก็เลือกมาหนึ่งสระนะคะ จะสระอะไรก็ได้ ใครจะใช้เป็นสระอีก็ได้นะคะ สระอาก็ได้ สระอือก็ได้ สระใดๆก็ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูยกมาให้เนาะ ว่าสมมุติว่าถ้าครูใช้ตัวกอไก่นะคะ ครูเลือกกอไก่ แล้วครูก็เลือกสระอามานะคะ เริ่มต้นที่คำว่ากา จากนั้นครูก็ฝึกการผันเสียงโดยการเขียน กากา ก้า กา กา นะคะ แค่นี้นะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนฝึกการผันเสียงนะคะ เรื่องของ วรรณยุกต์นะคะ แค่นี้ก่อนเนาะ แต่ว่านักเรียนนะคะ อย่าลืมที่สำคัญเลยก็คือตรงนี้นะคะ จะมีช่องสุดท้ายนะคะ ชื่อชั้นเลขที่นะคะ อย่าลืมเขียนให้ชัดเจนเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็แค่เป็นการเรียนรู้เรื่องของการผันเสียงวรรณยุกต์เบื้องต้นเนาะ เรื่องของอักษรกลางนะคะ จากนั้นก็ให้นักเรียนมาฝึกการเขียนอักษรกลางนะคะ โดยไล่ลำดับเสียงนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนตัดรูปน้องหมีนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ตัดออกมาเป็นไม้บรรทัดหนึ่งบรรทัดนะคะ หลังจากนั้นให้หนูถ่ายรูปนะคะ ผลงานของนักเรียนนะคะ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ อย่าลืมส่งชื่อชั้นเลขที่นะคะ มาเสมอทุกครั้งที่ส่งงานเนาะ อย่าลืมตัดน้องหมีมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัดมาให้อย่างถูกต้องนะคะ และที่สำคัญคือเมื่อนักเรียนตัดเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บให้เป็นระเบียบด้วยนะคะ อย่าทำหายนะคะ เพราะว่านักเรียนจะต้องนำใบงานและก็ผลงานนี้นะคะ มาส่งครูในวันที่กลับมาเรียนปกตินั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เป็นการเรียนเรื่อง ง่ายๆเนาะเรื่องของการผันเสียงอักษรกลางนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ นักเรียนสามารถทักมาสอบถามได้นะคะ ในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ